สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูรถ Perodua Ativa รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่กำลังสร้างความฮือฮาในวงการยานยนต์ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลงรักรถหรือแค่กำลังมองหารถที่สไตล์ดีและน่าเชื่อถือ รีวิวนี้เหมาะสำหรับคุณแน่นอน เราจะมาดูในรายละเอียดทั้งภายในภายนอกประสิทธิภาพและแน่นอนว่าราคาด้วย งั้นเราเริ่มกันเลย อย่างแรกมาดูที่ด้านนอกกันก่อนรถ Perodua Ativa ปี 2025 นี้มีดีไซน์ที่ทันสมัยและโดดเด่นจนต้องหันมามอง ด้านหน้าพร้อมด้วย grille ที่ดูสวยงามและไฟหน้าเลดที่คมชัด ทำให้ดูมีลุคที่ล้ำยุคเส้นสายของตัวถังเรียบร้อย และเป็นอากาศพลศาสตร์ ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงอีกด้วยตัวเลือกสีสองโทนที่มาในปีนี้ทำให้รถดูสวยงามและโดดเด่นขึ้นไปอีกในตลาด SUV ขนาดกระทัดรัด สิ่งที่ฉันชอบใน Ativa คือขนาดที่กระทัดรัดทำให้เหมาะกับการขับขี่ในเมืองแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องขนาด เพราะมันเต็มไปด้วยฟีเจอร์มากมาย คุณจะมีราวบนหลังคาเพื่อเพิ่มความสะดวกล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่ดูสปอร์ตและสปอยเลอร์ด้านหลังที่เพิ่มลุคให้ดูสปอร์ตขึ้น ด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดและกันชนหลังที่ดูทันสมัย โดยรวมแล้วดีไซน์ภายนอกเป็นการผสมผสานระหว่างสไตล์และประโยชน์ ใช้สอยได้อย่างลงตัว ทีนี้มาดูด้านในกันบ้างรถ Perodua Ativa ปี 2025 นี้มีพื้นที่ภายในที่กว้างขวางอย่างน่าประหลาดใจสำหรับ SUV ขนาดกระทัดรัดเบาะนั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูง และที่นั่งคนขับสามารถปรับได้เพื่อให้ได้ท่าทางการขับขี่ที่สบายแผงหน้าปัดถูกออกแบบมาให้เรียบร้อยและใช้งานง่าย พร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างการเดินทางเป็นเรื่องง่าย พวงมาลัยหุ้มด้วยหนัง และมีปุ่มควบคุมสำหรับระบบเสียงโทรศัพท์ และระบบควบคุมความเร็ว ซึ่งเพิ่มความสะดวกสบาย ให้กับการขับขี่หน้าปัดเครื่องมือเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมดทำให้สามารถดูข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็วในส่วนของการจัดเก็บประตูก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีที่วางแก้วกระเป๋าประตูและช่องเก็บของขนาดพอเหมาะที่นั่งด้านหลังก็กว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั่วไป และถ้าคุณต้องการพื้นที่พิมพ์ที่นั่งด้านหลังสามารถพับลงเพื่อขยายพื้นที่เก็บของได้พื้นที่เก็บของด้านหลังก็กว้างขวางเพียงพอสำหรับของชำกระเป๋าเดินทางหรือแม้กระทั่งสัมภาระสำหรับทริปสั้นๆ โดยรวมแล้วภายในรถถูกออกแบบมาอย่างดี และให้คุณค่าที่คุ้มค่าในราคานี้ ทีนี้มาดูในส่วนของประสิทธิภาพกันบ้างรถ Perodua Ativa ปี 2025 นี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จ 3 สูบที่ให้กำลัง 98 แรงม้า และแรงบิด 140 นิวตันเมตร แม้ว่าตัวเลขอาจจะไม่น่าประทับใจนักแต่ทกลับให้ความรู้สึกกระฉับกระเฉงบนถนน เนื่องจากน้ำหนักที่เบาและระบบ PCVT ที่มีประสิทธิภาพ มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในเมือง ด้วยการเร่งที่ลื่นไหล และการควบคุมที่ตอบสนองดี ระบบช่วงล่างถูกปรับมาเพื่อความสบายทำให้คุณรู้สึกถึงแรงกระแทก และการสั่นสะเทือนน้อยแม้บนถนนที่ขรุขระพวงมาลัยเบาและแม่นยำทำให้การขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงก็เป็นจุดเด่นอีกอย่าง โดย Ativa สามารถทำได้ถึง 18.9 กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้เป็นตัวเลือกที่ประหยัดสำหรับการเดินทางประจำวัน สรุปแล้วรถ Perodua Ativa ปี 2025 นี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัด ที่ให้คุณค่าคุ้มราคาดีไซน์ภายนอกที่สวยงามภายในที่สะดวกสบาย และประสิทธิภาพที่ประหยัดน้ำมันทำให้มัน